สวัสดีครับ อยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม มาส่งของตอนบ่ายครับ ตอนเช้ายัง โอ้โห แดดสุดยอดครับ เดี๋ยวให้ชมกันครับ ไปครับ คลุมผ้าครับ ดูครับบรรยากาศครับ สุดจัดนะครับ คุ้มคุ้มคุ้ม ทึบเลย แต่ไม่รู้จะลงของได้หรือเปล่าครับ แต่ย่านขนาดเลยพี่น้อง ผมครับ ผ่านก่อนผ่านก่อน ขอที่นะครับ ของสั่นครับ ผมครับ โอเคครับ ลงที่ลงของครับ จอดครับ ลมนี่โอ้โหดูครับ อำเภอพบพระครับโอ้โห ดูครับโอ้โหผมได้จอดรถนะครับไม่รู้จะไปลงของได้หรือเปล่าครับบ่าย 3 โมงนะครับ โอ้ยังไม่ถึงที่หมายนะครับ จอดก่อนนะครับโอ้โหน่ากลัวมากครับ ฝนนี่ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ลมครับดูครับดูยอดมะพร้าวครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆครับ สุดยอดครับ หย่อนใหม่พี่น้องเอ้ยคุณดูข้างหลังครับ ดู จอดก่อนนะครับอ้างได้ก็เลย ย่านครับ แต่ย่านเลยพี่น้อง ล้มไหม ยอด โอ้โห โอ้โห ฟังเสียงลมครับโอ้โหสุดจัดเลยครับ ฝนที่ตกไม่แรงครับแต่ลมเนี่ยมาหันเลยครับพี่น้อง ไม่ไปก็ไม่ได้ครับบ่าย 3:16แล้วครับเดี๋ยวไปส่งของไม่ทันอีกครับ5 โมง นี่ครับส่งของ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ตอนเช้านี่แดดเด็บโอ้โหร้อนแบบ เหงื่อท่วมตัวเลยครับ พอตกมาตอนบ่ายโอ้โหลมมาแล้ว ไอ้ฝนไม่เท่าไหร่หรอกครับลมเนี่ยโอ้โหหัวสุดๆครับผมเจอ2 รอบแล้วปีนี้ครับ โอ้โหโอ้โห โอเคครับอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆครับกลัวครับประมาณนี้นะครับเอต่อครับ โดครับ ครึ่งทางแล้วครับยังไม่ถึงร้านลงครับดูฝนครับมาแล้วครับ อันดับแรกลมก่อนเนาะพอเถอะลมถ้าฝนไม่เท่าไหร่แต่ปัญหานี่ ผมจะลงของยังไงอะครับถ้าฝนตกร้านก็ปิด5 โมงครับเนี่ยดูนาฬิกา บ่าย 3:19 4 โมง 5 โมงประมาณชั่วโมงกว่าๆครับมีเวลาให้ผม โอ้โหทำยังไงล่ะทีนี้โอ้โห ไปละย้อมพี่น้องเอ้ย งามใดงามนั่นเถอะนะ โอ้ย ข่อยละเมื่อย โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจแฮ็กบ่าวดอยด้วยนะครับผม โอ้ หนัก หนัก หนักครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ ฝนไม่เบาเลยครับ โอ้ ผมไปลงของไงเนี่ยครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ตกแฮงครับเดียวพี่น้องเอ้ย ฟ้าใหม่ฝนใหม่ครับ ดีฟ้ามาฮ้องครับ โอ้โห ลมอะ จนรถโยกครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ ดูฝนครับ ปรอยปรายครับ ดีที่ยังหยุดตกครับ ไม่งั้นแย่ครับ ลงของครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แฮ็กบ่าวดอยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ออกมาเรื่อยๆ ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ